สรุปเนื้อเรื่อง Tekken ซีรีส์ในหนึ่งนาที Tekken The King of Fire The King of Iron เอ่อช่างมันเถอะก็เปิดศึกสู้กันนั่นแหละ สู้กันไปสู้กันมา ลูกชายก็ผลักป้าป๋าตกหน้าผาเฉยเลยครับ Tekken สอง ก็เปิดศึกสู้กันเหมือนเดิม สู้กันไปสู้กันมาป้าป๋าก็เลยผลักลูกชายลงปล่องภูเขาไฟคืนครับ Tekken สาม ก็เปิดศึกสู้กันเช่นเดิม สู้กันไปสู้กันมาจู่ๆหลานก็กลายเป็นปีศาจและฟาดคุณปู่ร่วงลงไปโบราณสถานและบินหนีไปเลยครับ Tekken สี่ก็เปิดศึกสู้กันอีกแล้ว สู้กันไปสู้กันมา หลานก็แปลงร่างเป็นปีศาจเพื่อเอาชนะคุณปู่และคุณพ่อ พอสู้เสร็จแล้วก็บินทะลุเพดานไปเลยครับ Tekken ห้าก็เปิดศึกสู้กันอีกรอบ สู้กันไปสู้กันมา อยู่ดีๆ คุณทวดก็มีปากออกมาจากพุง หลานรับไม่ได้ก็เลยกำจัดจนกลายเป็นผุยผงไปเลยครับ Tekken หกก็เปิดศึกสู้กันอีกหน สู้กันไปสู้กันมา หลานชายก็ได้ต่อสู้กับ Last Boss และตกลงไปในหลุมจนกลายเป็นแสงสว่างทำให้ลูกนอกสมรสคุณปู่ยืนอึ้งไปเลยครับ Tekken เจ็ดก็เปิดศึกสู้กันอีกคราสู้กันไปสู้กันมา คราวนี้ป้าป๋าก็ผลักคุณปู่ลงแมกมาไปเลยครับ เอ้าแล้วภาคต่อไปล่ะ ก็เปิดศึกสู้กันอย่างยิ่งใหญ่ สู้กันไปสู้กันมา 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 และคราวนี้จะต้องมีใครล่วงหน้าผาอีกไหมเนี่ย ถึงจะไม่รู้ก็เถอะแต่สนุกแน่นอน Tekken แปดวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบหก มกราคม มีฉบับทดลองเล่นและในเรื่องนิดหน่อย ถ้าเล่นแล้วจะฟินนะจะบอกให้